ก็สวัสดีครับผม เอ เค เอ แทนคุณชื่อเล่นชื่อแทนครับอายุ ยี่สิบเก้า มาจากอุบลราชธานีครับ ก็มันมันตั้งง่ายดีครับมันตั้งมาจากชื่อเล่นผมนะ ก็ ก็น่าจะเป็นรามที่ผมเตรียมมาครับก็น่าจะคมปาดคอได้คุณ ก็ได้ฟังรามเจ๋งๆจากผมเนี่ยครับที่ผมเตรียมมาแล้วก็ ผมก็ ที่มาก็มาแข่งกับตัวเองด้วยครับอยากพิสูจน์ให้ ว่าตัวเองทำได้ครับ มีมีเพื่อนเขาส่งมาให้ผมครับพอดีผมก็เขาเห็นผมแรปด้วยแล้วก็เขาก็ส่งรายการนี้มาอยากให้ผมลองลองมาลงแข่งครับผมก็เลยลอง ลองลงแข่งดู ก็ ฝากบอกครับก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันบนเวทีเลยดีกว่าครับผมก็ ยังไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาเหมือนกัน <laughs> ครับก็ ฝากติดตามด้วยครับแทนคุณครับช่วยฝากโหวตกดแชร์โหวตผมด้วยครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับผม
Rap for Round.